สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภพร แพนไธสง วันนี้จะมาสอนการเซตไมค์ใน Windows 7 นะคะ จะมาทดสอบการเซตไมค์ให้ดู ท่านไหนที่มีปัญหาสามารถนำไปใช้งานได้นะคะ โอเคนะคะ อันดับแรกคลิกที่ลำโพงนะคะ คลิกขวานะคะ แล้วเลือก Record Device คลิกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะพบหน้าต่าง Record Device นะคะ ก็จะมี 2 ตัว ตัวที่ 2 คือไมค์จากโน้ตบุ๊กนะคะ ส่วนอันบนนะคะจะเป็นไมค์จากไมโครโฟนนะคะ ให้ท่านคลิกไมค์ตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Set Default คลิกต่อไปนะคะ คลิกให้เป็นแถบสีฟ้า แล้วก็ไปตรง Property นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่าง Property ขึ้นมา ให้เลือกที่ Level นะคะ คลิกเข้าไปที่ Level ก็สามารถปรับให้ถึงขีดสุดเลยนะคะ ประมาณสัก 100% ให้ดังที่สุด อันนี้ก็จะเป็นน้อยนะคะ อันนี้ไม่ต้องสามารถปรับเยอะก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นน้อยของเสียง ปรับสักน้อยๆนะคะ อันนี้ก็จะปรับเป็นให้เป็นประมาณ 9% แล้วก็ไปที่ Listening นะคะ ถ้าอยากให้เสียงออกจากลำโพง ให้ติ๊กที่ตรงนี้นะคะ Listen ส่วน Playback Source Device นะคะ ถ้าอยากให้เล่นเป็นการเสียงเป็นอุปกรณ์อื่นให้ไปเลือกอุปกรณ์นั้นๆนะคะ แต่ที่นี้เราเลือกค่าปกตินะคะ เลือก default นะคะ แล้วก็เราจะมาลองบันทึกเสียงดูนะคะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดโอเคอีกครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาลองใช้โปรแกรม Nero ในการบันทึกเสียงนะคะ เราก็มาใช้ Nero Web นะคะ นี่นะคะก็คือจะหน้าต่างของ Nero นะคะกดปุ่ม Record อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็กดตกลง แล้วก็มากดปุ่ม Record ลองบันทึกเสียงนะคะ แล้วก็ลองพูดบันทึกเสียงนะคะ ลองเทสเสียงดู หรือว่าพูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับการบันทึกเสียง เราก็จะลองพูดว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การบันทึกเสียงนะคะ แล้วก็ มากดปุ่ม Stop นะคะ แล้วก็มาตกลง ก็จะมีรายละเอียดเสียงเพิ่มขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็มองมากดปุ่ม Play ดูนะคะ แล้วก็ลองพูดดูนะคะ ลองบันทึกเสียงดู มันก็จะมีเสียงขึ้นมานะคะ แต่ตอนนี้เราใช้หูฟังอาจจะไม่ได้ยินนะคะ แล้วก็ลองบันทึกดูนะคะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าภาษาใน Windows XP นะคะ เราคลิกไปที่ Start แล้วก็กด Control Panel เลือก Change Display Run นะคะ แล้วก็มา Change Keyboard ตอนนี้เราไม่มีภาษาไทยเลย เราก็เข้ามาปุ่ม Add ภาษาไทยนะคะ เราก็เลือกหา ภาษาไทย นี่นะคะ เราก็เจอภาษาไทย กดปุ่ม ไทยเคต มณีนะคะ แล้วกดโอเค แล้วก็กดโอเค ทีนี้ มันก็จะมาเปลี่ยนภาษาตรงแป้นพิมพ์นะคะ ตรงตัวหนอน ตอนนี้เราก็ยังเปลี่ยนภาษาไม่ได้ เราก็ มากดที่ Change Keyboard อีกครั้ง กด Advanced Key Setting นะคะ เรากด Change Key แล้วเรามาเลือกตรงนี้นะคะ Grave Accent นะคะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดโอเคอีกครั้ง แล้วก็กดโอเคอีกครั้งนะคะ ต่อไปเรามาทำการ ทดสอบดูว่าเราจะเปลี่ยนภาษา ได้ไหม รอสักครู่เราเปิด Word มาทดสอบดูนะคะ ตอนนี้ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ พอเรากดปุ่มตัวหนอน เอากดปุ่มตัวหนอนบนแป้นพิมพ์นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย นะคะ เราก็สามารถพิมพ์ภาษาได้แล้ว โอเคค่ะ เป็นการจบ การตั้งค่าภาษาใน Windows เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ